นุ่มมากอ่ะ
อืม มันกรอบกรุบมากค่ะ
นี่นะภาวะมาโซนที่เป็นเก้าอี้ประมาณ
Head Chef ของที่นี่ แล้วเราก็มาถึงร้านเรอวิภานะคะ เป็นร้านอาหารฝรั่งเศส มีบรรยากาศเป็นปราสาทสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และตรงนี้เป็นทางเข้าไปสู่ห้องอาหารค่ะ ตามคุณแม่มาเลยค่ะ ตอนนี้นาฏพาวาร์ปมาโซนที่เป็นเก้าอี้ประมาณสิบที่นั่งนะคะ นี่เลย มีนาแล้วก็คุณพ่อรอต้อนรับอยู่นะคะ ฮัลโหล บรรยากาศแบบหลุยมากๆเลยค่ะ นี่ รูปแบบว่าสวยๆอยู่กลางห้องนะคะ แล้วหมุนไปอีกด้านหนึ่ง ก็จะเจอคุณแม่นะคะ นั่งรอที่โซฟา แล้วข้างๆสังเกตไหมไวน์เยอะมากค่ะที่นี่ Complimentary มาแล้วค่ะ จานแรกเป็นขนมปังนุ่มๆ แล้วก็เนยเขาเป็นเนยฝรั่งเศสหอมมากๆค่ะ บอกก่อนนะคะว่าอาหารที่เนี่ยเราจะสั่งแบบ à la carte หรือว่าจะเป็น set menu ก็ได้ แต่ของนาฏค่ะ นาฏสั่งแบบ à la carte มาดูกันว่านาฏสั่งอะไร จานแรกนะคะเป็น Spanish Caesar ซึ่งเขาจะมี baby cod นะคะ แช่เย็นๆ แล้วก็ด้านบนจะ top ด้วยหมูดำอิบาริโก้นะคะ ที่เขาบ่มนานถึง สี่สิบแปด เดือน แล้วก็จะมีชีสปามิจาโนเรกซาโนที่บ่ม สามสิบหก เดือนด้วยค่ะ กรอบมาก
ว้าว
ชิมแล้วรู้สึกว่าซีซ่าที่นี่ออกเข้มข้นนะคะ แล้วก็การที่ baby cod มันเย็นน่ะ แล้วกรอบสุดๆอ่ะ มันเข้ากันเข้ากัน ส่วนหมูดำอ่ะ มันทำให้มีรสเข้มข้นตัดกับความเย็นสดชื่น ซึ่งมันเข้ากันดีมากๆเลยจานเนี้ย สดชื่นสุดๆค่ะ จานต่อไปเป็นจานซุปแล้วค่ะ ของน้าสั่งเป็น wild mushroom soup นะคะ เป็นเห็ดป่า แล้วก็มีเห็ดทรัฟเฟิลด้วยค่ะ เห็นที่โรยมาชัดๆเลยไหมคะ มาฟังผู้จัดการเล่าถึงจานนี้กันค่ะ
นะครับ ส่วนตัวซุปเนี่ยด้านล่างจะมี แชมปิญองคัสตาร์ดด้วยนะฮะเชฟก็แนะนำอ่ะเวลาตักเนี่ยด้านคว้านไปถึงด้านล่างตักพร้อมกับคัสตาร์ดทานพร้อมๆกัน
เชฟแนะนำ
ส่วนตัวซุปหอมจะเป็นหอมออร์แกนิกนะฮะน้ำซุปเนี่ยจะเป็นน้ำสต๊อกไก่
ครับ
นะฮะเคี่ยวประมาณสามวัน ส่วนขนมปังจะเป็นชีสกรูแยร์นะครับ
คุณ ได้กินอาหารที่ตกค้างสามวันที่แล้ว
สามวัน น่าจะประมาณแกงโฮะ
ถ้าวันนี้คุณไม่มา มันจะกลายเป็นวันที่สี่สำหรับลูกค้ารายต่อไป
เป็นสี่วัน
ผมเข้าใจ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ซุปเห็ดนี้เราก็ทำตามเชฟนะคะ คือต้องตักลึกๆหน่อยจะได้คัสตาร์ดของเห็ดแชมปิญองด้วย ก็จะมีความหนืดๆมากขึ้นนะคะ ได้ทานพร้อมกับน้ำซุป ซึ่งตัวนี้คือรสชาติเข้มข้นมาก จะออกแบบ ค่อนข้างเค็มนิดๆนะคะ ก็สำหรับคนที่ชอบรสเข้มข้น ก็อาจจะชอบเมนูนี้นะคะ แต่นะว่ามันอาจจะแบบ เค็มไปนิดหน่อยค่ะ
ใบสีเขียวข้างบนเป็นใบร่อนแก้วค่ะ
และเมนูนี้ก็คือขากบค่ะ เป็นขากบจากฝรั่งเศสนะ แล้วก็จะใส่ในน้ำมันมะกอกเนย แล้วก็กระเทียมออร์แกนิกค่ะ ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ คือนุ่มมากค่ะ หั่นง่ายมาก เนื้อจะเป็นใสๆขาวๆเนาะ รสชาติคล้ายๆไก่เนี่ยแหละค่ะ
นุ่มมากอะ
อืม จะบอกเลยว่านุ่มจริงๆเลยค่ะ และที่ทำให้ทานง่ายนะคะ เพราะว่าหน้าตามองไม่ออกว่าเป็นกบค่ะ ดูจากชิ้นนะ ต่อไปเป็นจานสำหรับสาวกเนื้อค่ะ ไม่พลาด ต้องสั่งอิวาเตะวากิว เอ สาม จานนี้ก็จะเป็นเนื้อนุ่มๆ เนื้อวากิวนะคะ เป็นแบบว่า เอ สาม ก็คือจะแบบค่อนข้างมันนิดหน่อย จากจังหวัดอิวาเตะ ซึ่งจานนี้ก็เป็นจานแนะนำของร้านนี้ค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยก็เป็นเมนูแนะนำเป็น signature dish ของเชฟกิตกิติวงศ์ค่ะ เขาเป็นอกไก่ฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งมันไม่แห้งเลยอ่ะ เขาไปซูวีแล้วก็ทำให้มันนุ่มชุ่มฉ่ำค่ะ มาชิมพร้อมๆกับหน้าเลยค่ะ อกไก่นุ่มนิ่มฉ่ำน้ำจริงค่ะ แล้วก็ชอบนะก็คือมันจะมีเครื่องเยอะใช่ไหมทั้งเห็ด แล้วก็ซอสของเขาค่ะ ที่ชอบสุดๆของจานนี้ก็มันฝรั่งนี้ด้วยแหละค่ะ มันกรอบกรุบมากค่ะ ทานแล้วเพลินจริงๆคือมันกรอบแบบเป็นชั้นๆค่ะ ทำซ้อนๆเป็นบางๆ มันเลยยิ่งฟินค่ะ เขาจะมีเครื่องเคียงอย่างตับไก่แล้วก็ซอสเยอะค่ะ ก็เลยเหมือนเราสามารถเปลี่ยนรสชาติได้เรื่อยๆค่ะ พวกเรายังไม่อิ่มค่ะ ก็เลยสั่งพาสต้ามาเพิ่มนะคะ คราวนี้ได้สั่ง White Truffle Pasta ค่ะ จริงๆ จานนี้ à la carte ซึ่งจะได้สอง portion ของอันนี้นะคะ แต่เราบอกให้แบ่ง แล้วก็ White Truffle เนี่ยเขาขูดมาเยอะมาก แล้วก็ที่นี่นะคะ นอกจากความหอมอ่อนๆของ White Truffle แต่ที่เนี่ยจะเพิ่มพริกไทยนะคะ ให้มีความเผ็ดขึ้นมานะคะ มากกว่าร้านอื่นค่ะ และมาถึงอาหารคาวจานสุดท้ายที่พวกน้าสั่งกันนะคะ ก็จะเป็นโบล็อกเนสของตัวอีวาเตะวากิว ซึ่งเข้มข้นมาก คล้ายๆว่าเป็นสไตล์แบบสเปนแบบสไตล์แบบออกไทยด้วยค่ะ คือมันจะเจ้มจน แล้วก็มันจะแบบว่าทำให้รู้สึก ฟูรสชาติมากๆเลย ถึงเมนูของหวานแล้วค่ะ ตัวมาการอนส์ของเขานะคะ ก็จากฝรั่งเศสเลย ก็จะไม่ค่อยหวานแหลม ก็จะหวานนุ่มนวลนะคะ ทานกับไอติมฟินๆค่ะ สดชื่นขึ้นมาเลย มาถึงตัวเค้ก Red Velvet นะคะ เป็นเค้กเบอร์รี่ สดชื่นมาก เพราะว่าเขาออกเปรี้ยวนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยตัวเนื้อเค้กนุ่มมากอะ นุ่มนิ่มแบบว่าตัดง่ายค่ะ ดูสิ ทานแล้วแบบสดชื่นจริงๆค่ะ เป็นแบบขนมที่แบบว่าปิดจบได้อย่าง fresh กลับบ้านได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นจานสุดท้ายจริงๆเลยค่ะ อาจจะให้นาฏกลับตอนนี้ก็ไม่ได้นะคะ ถ้าจะไม่ได้เจอกับเชฟกิจนะคะ เป็น head chef ของที่นี่ ซึ่งเชฟกิจเนี่ยเดินทางไปทั่วโลกเลย เขาเคยร่วมงานกับร้านอาหารมิชลินหนึ่งดาวด้วยค่ะ ก็เลยฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะคะ ที่เรียนรู้มาจากที่ยุโรป นี่ ก็เลยกลับบ้านได้อย่างฟินๆจริงๆเลยค่ะ หลังจากได้เจอกับเชฟกิจนะคะ เชฟกิติวงศ์ และนี่ก็เป็นภาพเบื้องหลังของสมาชิกที่มาทานอิ่มอร่อยกันในวันนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีคุณอาด้วยนะคะ แล้วมีคุณสาของน่านะคะ ที่มาทานด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นวัน happy อีกวันหนึ่งนะคะ ที่ร้านอาหารฝรั่งเศสเลอวิภาค่ะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้กำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Narts Yuwatibs ด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าวันหลังจะมาพบกันใหม่นะคะ แต่เอ๊ะจะเป็นแนวรีวิวอาหารหรืออะไร ก็เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายทุกคน